จานไฟใหญ่
เชิดไปต้องลงนิดนึงพี่
ใช่
ใช่เนี่ยประมาณนี้
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาห้อยดีกว่า
เชิดไปปรับระดับเอา
อืม
พ่อผมนั่นเอง
ตอนนี้เราจะทำอะไรครับ
ตอนนี้เราจะนี่โครงซีเราก็ถ่ายคลิปทิ้งไว้หลายคลิปไปเลย เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับซีเป็นบับเบิ้ล แบบล้อโตแบบทรงยังไงดอกวัยรุ่นคนแก่เงี้ยก็ไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ก็เอาตามแบบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเคาะอันนี้ให้ดูเนี่ยให้มันเข้าได้ ทำตูดนะครับให้มันเป็นตูดแบบ สวยๆอ่ะ ให้มันใส่ล้อใหญ่ได้อะไรได้นะครับนี่ เคาะแม่งกระจุยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยแล้วกัน ทุบแม่งเลย สวัสดีครับ วันนี้มาตีตูดซี ก็เก็บฟุตไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า มันพิเศษยังไง
ทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรไปบ้าง นอนคิดตั้งนานอันนี้ ก็มันผุตอนแรกก็ผุก็ตัดตูดออกแล้วก็ปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ตีเพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้ แล้วก็บวม <laughs> ออก <laughs> ให้มันแบบ เขาอยากได้เตี้ยๆนะครับ เจ้าของอยากได้เตี้ยๆก็ เราต้องการให้มันเด้งได้ด้วยเนาะใส่โชคสั้นๆ แล้วก็ให้มันเด้งได้ ทีนี้เนี่ยของเดิมแม่งแคบมากๆ เราก็รู้กันอยู่ว่า C มันแค่ไหนมันก็แค่ของ C นะครับ เราก็ต้องบานตั้งแต่ตรงนี้เลยตั้งแต่กระเป๋านี่เลย บานหลบหมดเลยนะครับ มาจนถึงท้ายบานใหญ่มาเลยนะครับ เพื่อให้ล้อเนี่ยเข้าไปในซุ้ม หลบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขีดได้แล้ว เดี๋ยวจะมาตัดออกทีหลังนะครับ ให้มันจะได้สมดุลหน่อย พอดีกับล้อ อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่รับ กับเบาะนะครับ ข้างบนจะมีร่องก็รีดร่องเหมือนของเดิมนะ มีร่องสักหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อแบบให้มันเท่ๆนะ
มันต้องเท่อะ
<laughs> ไม่รู้ว่าทำทำไมเลยแม่งเท่ก็ทำ โอเค เดี๋ยวตัดให้ดู เขาอยากดูไหมล่ะตอนตัดนะ นอนเลย นอนเลย นอนแบบนี้ ตัดแบบหัวรุนแรง
แบบเถื่อนๆหน่อยนะ
แบบเถื่อนๆ ครับ KNK Custom Channel นะวันนี้ก็มีโปรเจกต์เล็กๆ คันเล็กๆ หมดไม่เยอะเอางี้ดีกว่า วัยรุ่นจับต้องได้นะครับ เป็นโปรเจกต์ C Custom นะครับล้อโตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ งบไม่แพงเนาะสำหรับวัยรุ่นที่ กำลังอยากจะเริ่มเล่นนะครับ พวกรุ่นใหญ่พวกอะไรเขาชอบแบบใหญ่ๆก็ว่าแล้วแต่เขาไปเนาะเรารุ่นเล็กเราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็พกสเก็ตไปได้อันนึงอะไรเงี้ยก็ถัดขี่ไป หาที่ไถอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ว่าคันเนี้ยเป็นรถของคุณลุง คุณลุงเลยต้องพูดว่าคุณลุงเลยเพราะว่าอายุ50แล้ว50ใช่ไหมพี่
เออประมาณนั้น
อายุประมาณ50
อายุเยอะแล้วอย่าไปบอกตัวเลขดีกว่าเรื่องอายุ
อายุเยอะแล้ว ไม่บอกเอ้ยเฮ้ย
เออ
พลาดว่ะ ก็อายุเยอะแล้ว ก็คือแกสานฝันวัยเด็กเนาะก็อยากจะ สร้างรถขึ้นมาในฉบับของแกคันหนึ่งแกก็อธิบายอะไรกับเราไม่ค่อยถูกแล้วก็ เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่หลายรอบนะก็ออกมาเป็นทรงประมาณนี้ คันนี้ก็ เป็นโครง เฟรมเนี่ยตัวรถเนี่ยเป็นของดีมนะครับแล้วก็เครื่องเป็นไลฟานเครื่องเนี่ยเราซื้อใหม่เลยเราขี้เกียจไปซ่อม ก็ซื้อเครื่องไลฟานมาใส่แล้วก็เป็นล้อโตล้อนี่17นิ้วนะครับกว้าง 3.5 แล้วก็ใส่ยางเบอร์เท่าไหร่วะลืม ก็ 130/70 นะครับใหญ่มาก หน้ากว้างก็ต้องบานตูดออกนะครับนี่ช่วงนี้ ก็ต้องบานตั้งแต่กระเป๋าเลย บาน <laughs> คิดว่าง่ายนะตอนแรกแต่แม่งโอ้โหบานกระเป๋าบานอะไรยับเลยครับ แล้วก็ขยายชุดหน้าเอาโช้คมาอยู่ข้างนอกดัดแฮนด์มาใส่ทำเบาะ อันนี้ก็เขาก็อยากได้เป็นแนวแบบรถจ่ายตลาดอะไรอย่างงี้เนาะก็ใส่บังลมด้วย แกเอาไว้ขี่แบบสนองนิดแกแหละ ก็ ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวตอนเย็นแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวพาไปขี่กันนะครับว่ามันจะขี่ดีแค่ไหนเอาไปขี่ เคล็ดลับความเงานะครับก็ มาเลย ฮึบนี่ CK นะครับ Speed Max นะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้ หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์เงาๆอะไรก็ inbox เข้ามาในเพจได้นะครับมีขายนะครับ185 บาทก็ ฝากไว้ด้วยใครอยากได้อยากเงาแบบนี้ก็สั่งเลยกดกิ้งเดียวไปเดี๋ยวไปขี่รถเล่นกันดีกว่า
ไม่ได้ใส่
คนยุบไป
ว่าไงครับช่างกล้วย
กล่าวว่าเสร็จแล้วนะท่านเดี๋ยว
เสร็จยังครับ
ใกล้แล้ว ใกล้ตายแล้ว
นี่หน้าตาเจ้าของรถนะคะ
ครับครับ
บางคนนึกว่าเด็กวัยรุ่นไงไม่ใช่วัยรุ่นนะครับอายุเยอะแล้ว
ไม่ใช่
นี่คุณลุงสุพจน์นะครับ ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
ยังวัยรุ่นอยู่
แกแต่
เราไม่ยอมแกเรา
สังขาร
ไม่ต้องยอมแก
แกแต่สังขาร
แกไม่ได้
สตาร์ยังวัยรุ่นนะ
ไม่ได้ต้องยกให้โก้เขาเป็นพระเอกก่อนเราอยู่หลัง
ไป ชัวใส่ต้องใส่ช่างดาวขี่เลยนะ ดาวเทียม นะเอาเนี่ยออกมา ได้อยู่เท่นะเห็นดิ
ก็ยกยอดให้ช่างทั้งหมดนั่นแหละที่
มาแล้วมาแล้วทรงเริ่มมาแล้ว
สวยอยู่นะ
มันสวยกระแฮนนี่
สวยสุดในบ้านแล้วน่ะ เดินเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยเราไปไหนกันดีวะ โอเค